ไร้โอกาสประกันตัว จากชีวิตหรูสู่วันกินนอนในคุก ครอบครัวใบเตย-ดีเจแมน โผล่เข้าเยี่ยม หลังนอนเรือนจำคืนแรก กับอดเจอหน้าเพราะสาเหตุนี้ ครอบครัวเข้าเยี่ยมใบเตย-ดีเจแมนหลังเข้าเรือนจำ แต่อดเจอหน้าเพราะอยู่ในช่วงกักตัวของผู้ต้องหา โดยจะให้เข้าเยี่ยมได้อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม และต้องมีรายชื่ออยู่ใน สิบ รายชื่อที่ผู้ต้องขังแจ้งให้สามารถเข้าเยี่ยมได้ จากกรณีที่ใบเตย สุธีวันกุญชร และแมนพัฒนพลกุญชร ถูกศาลยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวคดีโฟเล็ก สาม ดี ส่งผลให้ทั้งคู่ถูกคุมตัวไปยังเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ และเรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพทันที ซึ่งคืนแรกในเรือนจำนั้น ทางใบเตยมีอาการเครียดนอนไม่หลับ ไม่รับประทานอาหาร ส่วนแมนทานอาหารได้ นอนหลับปกติไม่มีสภาวะเครียด ทั้งคู่ปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำตามปกติ ครอบครัวเข้าเยี่ยมใบเตย-ดีเจแมนหลังนอนเรือนจำ แต่อดเจอหน้าเพราะสาเหตุนี้ ล่าสุด สิบ พฤษภาคม ทางนายเอนเตอร์เทนได้เผยความคืบหน้าล่าสุดว่า เมื่อเวลา สิบ นาฬิกาที่ผ่านมา ที่ทัณฑสถานหญิงกลางคุณแม่ของใบเตยเดินทางมาเยี่ยมลูกสาว แต่ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่สามารถให้เข้าเยี่ยมได้ เพราะอยู่ในช่วงกักตัวของผู้ต้องหา โดยจะให้เข้าเยี่ยมได้อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม และต้องมีรายชื่ออยู่ใน สิบ รายชื่อ ที่ผู้ต้องขังแจ้งให้สามารถเข้าเยี่ยมได้ ในระหว่างที่เข้ารับการกักตัวอยู่นั้น มีเพียงแค่ทนายที่สามารถเข้าเยี่ยมได้ แต่ทางทนายยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ รวมถึงทางวันบันเทิง ก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า นางพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา แม่ของดีเจแมน พร้อมกับลุก นายชาญวิทย์ทวีสินน้องชายของใบเตยและผู้จัดการส่วนตัว เดินทางมายังทัณฑสถานหญิงกลาง ซึ่งเป็นสถานที่คุมตัวใบเตย โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่ทั้งหมดจะออกมาและเดินทางไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่คุมตัวดีเจแมน ใช้เวลาภายในประมาณ สามสิบ นาที ก่อนจะเดินทางกลับ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามว่านำของใช้ส่วนตัวมาให้ทั้งสองคนหรือไม่ ทางครอบครัวบอกว่าไม่สามารถนำของใช้ส่วนตัวมาให้ได้ ต้องสั่งของจากราชทัณฑ์ แต่เมื่อถามถึงสภาพจิตใจทางญาติขอไม่เปิดเผยกับสื่อมวลชน แต่อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่ายังไม่มีการเข้าเยี่ยม เนื่องจากทั้งคู่อยู่ในระหว่างการแยกกักโรคตามระเบียบของราชทัณฑ์